สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่าน มาฟังครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ เปรียบเทียบระหว่างหนังสือ2เล่มนะฮะหุ้นร้อยเด้ง กับ Think and Trade Like a Champion นะครับ คิดและเทรดอย่างแชมเปี้ยนผมเพิ่งจับ ความเชื่อมโยงกันได้เว้ยระหว่าง2เล่มเนี่ยนะฮะ หนังสือหุ้นร้อยเด้งเนี่ย ก็พูดถึง การได้กำไรหุ้นตัว100เด้งนะ ส่วน คิดและเทรดอย่างแชมเปี้ยน มันเป็นเทคนิค การปั้นพอร์ตร้อยเด้งเว้ย มันมีความเป็นร้อยเด้งเหมือนกัน ผมเลยเอามาเปรียบเทียบนะครับให้ท่านเห็นความ ต่างแล้วกันของ2เล่มเนี่ยฮะ ซึ่ง2เล่มเนี่ยเป็นงานที่มาจากนะครับของ investing นะฮะ นี่นะให้ท่านดูนะถ้าสนใจก็ไปซื้ออ่านได้นะครับ นี่ครับ investing ขายเล่มนี้อยู่ที่หุ้นร้อยเด้งนะขาย270 บาทนะครับ แล้วก็ คิดและเทรดอย่างแชมเปี้ยนเนี่ยขาย260 บาทนะครับก็ สามารถซื้ออ่านได้นะมีขายทั้ง Shopee Lazada นะครับ ก็เป็นการเปรียบเทียบ2เล่มนี้ซึ่ง มาจากแหล่งเดียวกันนะอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนแต่ ต้องบอกงี้ว่า ผม มันเป็นมุมมองของคนที่มี bias นะครับ ผมมีอคติพอสมควรนะต่อไปก่อนนะดังนั้นเนี่ย ผมจะโอนเอียงไปฝั่งนี้นะครับ ฝั่ง Think and Trade Like Champion นะ ดังนั้นคนที่ ศรัทธา VI เนี่ยอาจจะต้อง ฟังหูไว้หูนะ <laughs> นี่เราก่อนแล้วกันนะ มาดูกันนะครับผมเปรียบเทียบนี้นะผมทำตารางครับตารางนะตารางว่าเนี่ย ความต่างนะครับของหนังสือหุ้นร้อยเด้งกับ คิดและเทรดอย่างแชมป์เนี่ยมันต่างไงฮะมาดูกันครับ ก็พอสมควรนะคือ อันดับแรกเลยผลลัพธ์ที่คาดหวังนะฮะ หุ้นร้อยเด้งเนี่ยเป็นการ แนวทางเกี่ยวกับ หุ้นร้อยเด้งความจริงแล้วมันก็เป็น story หุ้นร้อยเด้งฮะพูดง่ายๆนะเป็น story หุ้นร้อยเด้ง ถ้าแนวทางแนะนำนะครับเล่มนี้นะนี่เนี่ยเล่มเนี้ยคุณควรอ่านเพิ่มอ่านพร้อมกันนะอ่านประกบกันแล้วกันนะครับคือเนี่ย หาหุ้นเติบใหญ่ให้ไวเหนือเมฆครับอันนี้ก็เป็นหุ้นร้อยเด้งเหมือนกันอาจจะไม่ถึงร้อยเด้งหรอกครับประมาณสัก หลายเด้งฮะเนี่ยผมว่าประกอบกันนะน่าจะ ได้อะไรที่มันแบบ ครบถ้วนมากกว่าเพราะว่า เล่มหุ้นร้อยเด้งนี่ผมสังเกตว่ามันเป็นการเอาสตอรี่การถูกหวยนะฮะของรายย่อยนะฮะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นอะไรที่มัน มันทำซ้ำได้ยากครับ แต่ถ้าคุณอ่าน หาหุ้นเติบใหญ่ให้ไวเหนือเมฆซึ่ง ก็มีขายที่ investing กันนะราคา 272 ว่าน่าจะได้อะไรที่มัน เป็น ชุดความคิดเป็นกระบวนการที่น่าจะ ทำซ้ำได้แล้วกันผมบอกงี้แล้วกันนี่เป็นมุมมองส่วนตัวนะ ผมอ่านเล่มร้อยเด้งคร่าวๆนะครับ นะ ผลลัพธ์คาดหวังนะครับหุ้นร้อยเด้งก็คือได้หุ้นร้อยเด้งครับแต่ คิดและเทรดอย่างแชมป์คือการปั้นพอร์ตให้โตร้อยเด้งครับนะ เปรียบเทียบคือว่าหุ้นร้อยเด้งนั้นเป็นการเลือกหุ้นหนึ่งตัวครับแต่ว่า คิดและเทรดอย่างแชมป์นะเป็นการ ปั้นพอร์ตนะครับเป็นภาพใหญ่กว่านะ หุ้นร้อยเด้งเป็นเหมือนทหารหนึ่งคนครับแต่ว่า ปั้นพอร์ตเนี่ยคือเป็นกองทัพครับ เป็นนักบริหารนะกันพูดง่ายๆนะครับ ระยะเวลาในการกว่าจะบรรลุนะฮะได้หุ้นร้อยเด้งนั้นโดยเฉลี่ยครับนะหนังสือ หุ้นร้อยเด้งนั้นจะเฉลี่ย 16-30 ปีครับ 16-30 ปีนะถือครับ 16-30 ปีแต่ว่า ปั้นพอร์ตโตร้อยเด้งนะครับ10 ปีฮะของพี่มาร์กนะ รวมระยะเวลาในการลงทุนตัวเองการลองผิดลองถูกเลยครับ10 ปี แต่ถ้าคุณไม่เสียเวลาลองผิดลองถูกยาวนานเกินไปผมว่า น่าจะย่นได้ครึ่งหนึ่งครับแต่นี้ผมตีให้เป็นภาพใหญ่ก็แล้วกันยาวๆแล้วกันจะได้ ไม่เห็นความแตกต่างมากเพราะมันก็ถ้าบอกว่า5 ปีมัน bias มากเลยฮะผมว่า10 ปีแล้วกันนะง่ายๆ win rate ครับ อัตราการได้ชัยชนะได้หุ้นร้อยเด้งเนี่ย ตามสูตรหุ้นร้อยเด้งนะ ผมมองว่าต่ำมากนะต่ำมากคืออาจจะ 0.001% เลยมันขายการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เนี่ย นี่ผมไม่ได้ มโนนะผมเนี่ยคือ นี่เป็นกราฟครับเป็นชาร์ตนะที่เปรียบเทียบนะครับมัน แกน y เนี่ย จะเป็น win loss ratio ครับก็คือ risk reward นะขนาดกำไรเทียบกับการขาดทุนนะฮะ ส่วน win percentage คือความแม่นยำครับนะฮะ คิดดูสิครับว่าwin ต่อ loss เนี่ย6 เท่าเนี่ย คุณใช้ประมาณสัก win rate ประมาณสัก 10% มาเนี่ยเนาะแต่ว่า ถ้านะ win 10,000 ครับ loss 1 นะผมว่า มันควรจะเป็นกาแล็กซี่อันไกลโพ้นนะฮะ ไม่ใช่ 0.1 แน่นอนครับต้องต่ำกว่า 0.1 อย่างหลายๆจุดเลยฮะนะ นี่เป็นมุมมองส่วนตัวนะที่มองผ่านความเป็นจริงนะฮะ มาดูการปั้นพอร์ต โต ร้อยเด้ง ทำไมเป็นร้อยเด้งเนี่ยพี่มาร์กเนี่ยนะ แกได้ สถิติครับว่า แกปั้นพอร์ต ค่าเฉลี่ยผลตอบแทน 220% ต่อปีนะครับตั้งแต่ ปี 1994 จนถึงปี 2005 ปีนะ คิดเป็นผลตอบแทนทั้งหมดคือ 33,500 เด้ง 500% นี่5เด้งใช่ไหมดังนั้น 33,000 น่าจะเป็น 330 เด้งนะฮะ ดังนั้นเนี่ย มันมีความร้อยเด้งเหมือนกันนะฮะตรงกันนะปั้นพอร์ตร้อยเด้งแล้วกันนะผมเติมนิดนึงครับ ปั้นพอร์ต ร้อยเด้ง นะฮะ ความต่างนะ กลยุทธ์แล้วครับกลยุทธ์ของหุ้นร้อยเด้งคืออะไรครับ ความหวังครับ ความเชื่อครับ ซึ่งมันมาจากการมองการไกลนะแต่ว่า ถ้า คุณอ่านเล่มนี้ให้ดีมันเขาบอกว่านะมันต้องอาศัยโชคอยู่ เยอะเลยฮะ ผมเลยตีว่ามันเป็นความหวังความเชื่อนะครับ แต่ฮะ คิดและเทรดอย่างแชมป์นะฮะ ใช้ระบบครับ เป็นสิ่งที่จับต้องได้มากกว่านะครับซึ่ง ตั้งอยู่บนครับว่าการบริหาร risk reward ที่เป็นธุรกิจแล้วก็ positive expectancy ครับ การบริหารความเสี่ยงครับ ทำต่างนะครับว่าหุ้นร้อยเด้งนั้นใช้ความหวังความเชื่อครับนะแล้วก็ คิดและเทรดอย่างแชมป์ใช้ระบบครับนะฮะ แนวทางการคัดหุ้นครับแนวทางการคัดหุ้นนะ หุ้นร้อยเด้งนั้นมโนอนาคตระยะยาวครับนะ คุณต้อง จินตนาการสูงมากเลยนะครับมโนชัดๆนะครับพื้นฐานยังงงนะต้องบอกงี้ว่าการที่คุณจะได้หุ้นร้อยเด้งนั้นคุณต้องซื้อตอนที่ อนาคตไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่า ในหนังสือก็บอกนะว่า ถ้าคุณซื้อตอนที่ ทุกอย่างชัวร์แล้วเนี่ยนะ อาจจะไม่ได้ร้อยเด้งก็ได้ครับ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะคุณต้องซื้อตอนที่อนาคตยังไม่ชัดเจนแต่ว่าคุณมีมโนแล้วมันต้องไปโน่นไปนี่ได้นะ พื้นฐานยังงงๆครับนะต้องซื้อราคาต่ำจริงตอนนี้คนยังไม่เห็นค่านะ แตกต่างจาก คิดและเทรดอย่างแชมป์คือว่า เขาใช้การ CANSLIM ครับคือ ดูพื้นฐานในอดีตครับตัวเลขในอดีตเป็นยังไงนะ แล้วก็อนาคตอันใกล้ดีมีตัวเร่งครับแล้วก็ใช้กราฟครับ ต่างกันนะครับหุ้นร้อยเด้งนั้นซื้อตอนที่อะไรก็ไม่รู้ครับนะ ซื้อตอนที่ทุกอย่างยังขมุกขมัวเลยไม่มีใครรู้ซื้อทิ้งครับง่ายง่ายนะ แต่ คิดและเทรดอย่างแชมป์ ดูปัจจุบันครับดูหน้างานปัจจุบันเลย อดีต ล่าสุด3ไตรมาส อนาคตเป็นยังไงใกล้ๆแล้วก็ดูกราฟครับนะ การจับต้อง ชัดกว่านะครับ ต่อมาเรื่องจุดซื้อครับนะ ตามความเห็นส่วนตัวเลยครับนะ <laughs> หุ้นร้อยเด้งนั้น ความเห็นส่วนตัวเลยครับแล้วก็ ดูส่วนต่างครับ Margin of Safety นะวันนี้นะครับ แต่คิดและเทรดอย่างแชมป์คือครับ ดูตามความจริงดูตามกราฟครับว่ากราฟมันใช่ไหม กราฟมันทำฐานราคาใช่ไหม พื้นฐานทำกันบ้างแล้วว่ามันโอเคมันมี CANSLIM แล้ว รอฐานราคาทะลุได้ซื้อครับนะสภาพตลาดเนี่ยนะ จุดขายออกครับ หุ้นร้อยเด้งนั้นรอจนกว่าจะได้ร้อยเด้งครับ <laughs> รอจนกว่าได้ร้อยเด้งนะ แต่ครับ คิดและเทรดแชมป์กันเลยครับ risk reward 1:2 ครับ หรือ 1:3 ก็พอครับนะฮะ จุดขายออกหุ้นร้อยเด้งจะถือยาวครับนะพูดง่ายๆถือยาวจนกว่าจะได้ร้อยเด้งฮะ10 ปี 20 ปีก็ทนไปครับแต่ว่า คิดและเทรดแชมป์นั้น ถือสั้นครับ swing trade ครับ ใช้เวลาเพียงแค่นะครับ1สัปดาห์ครับ1เดือนครับไม่เกิน ส่วนใหญ่จะไม่เกิน1ไตรมาสครับนะ สั้นกว่ากันมากครับ จุดตัดขาดทุนครับ หุ้นร้อยเด้ง ไม่มีครับ ถ้าเขาบอกนะ ถ้าคุณตัดขาดทุนแสดงว่าคุณตัดโอกาสในการได้ร้อยเด้งครับ <laughs> มือใหม่ชอบแน่นอนครับแต่ครับ คิดและเทรดอย่างแชมป์คือนะครับไม่เกิน 10% ครับ โดยเฉลี่ยพี่มาร์คคือนะครับ 4-8% นะฮะ ต่างกันนะครับ position size ครับหุ้นร้อยเด้งนั้นไม่ชัดนะผมไม่เห็นข้อมูลเรื่องนี้นะฮะ ไม่มีแล้วกันนะแต่ว่า คิดและเทรดอย่างแชมป์คือ จะ ตัวหนึ่งไม่เกิน 25% ครับ บริหารความเสี่ยงชัดเจนกระจายความเสี่ยงชัดเจนครับแต่ว่าการกระจายความเสี่ยงนั้นนะมาดูกันนะข้อต่อไปกระจายความเสี่ยงนั้นนะ risk management นั้น หุ้นร้อยเด้งนั้น เขาให้กระจายความเสี่ยงนะครับแต่ว่าไม่ชัดว่าวิธีการยังไงนะวิธีการยังไง อันนี้แนะนำให้คุณอ่านหนังสือของโทนี่โรบินนะโทนี่โรบินมันจะมีลงทุนอย่างโทนี่โรบินมั้งเนี่ย เป็นการกระจาย portfolio ที่ดีนะฮะก็ลองอ่านดูแล้วกันสำหรับสายถือยาวนะฮะ ส่วน risk management ของคิดและเทรดอย่างแชมป์คือ เสี่ยงต่อตัวนั้นไม่เกิน 2.5% ของพอร์ตครับ ไม่เกินนะฮะ เสี่ยงค่อนข้างน้อยนะครับ ตัวเร่งล่ะ ตัวแปรสู่ความสำเร็จครับหุ้นร้อยเด้งนั้นเวลานะฮะ การเติบโตธุรกิจโชคชะตา และความอึดนะฮะ นี่ใช้ใจเลยนะครับหุ้นร้อยเด้งใช้ใจนะ ส่วนคิดและเทรดอย่างแชมป์คือ ตัวคุณเองครับ ตัวคุณเอง ทักษะของคุณเองครับ การทบต้นการหมุนรอบทบต้นนะฮะ สภาวะตลาดครับ การความอึด การจับจังหวะตลาดครับนะฮะ ต่อมาครับอำนาจในการควบคุมนะฮะ หุ้นร้อยเด้งนั้น โชคชะตานะครับ โชคชะตาล้วนๆเลยฮะ เล่มนี้นะครับบอกเลยว่ามันมีแต่สตอรี่ถูกหวยของรายย่อยฮะ คุณอ่านดูนะมันจะมีอีเมลจากคนนู้นคนนี้แล้วอะไรมากมายแต่ว่าเขาก็จับทำเป็นเหมือนกับ เอา story ของหุ้นผู้ชนะในอดีตที่ร้อยเด้งมาให้ดูนะเป็นอะไรซึ่งมันก็ไม่ครบหรอก ผมตีที่เขายกเอามานะน่าจะประมาณสัก ไม่ถึง 5% ทั้งหมดฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะ สำหรับ เรียกว่าเป็นตัวแปรในการเป็นข้อมูลที่มันชัดเจนนะฮะ ส่วนอำนาจการควบคุมของการ คิดและเทรดแชมป์ของพี่มาร์คคือตัวเองครับ ตัวคุณเองครับ อำนาจควบคุมของตัวคุณเองครับคือคุณต้องมีทักษะ มีการจับจังหวะตลาด ใช้การทบต้นครับ ต้องมาจากตรงนี้ครับอันนี้ อำนาจควบคุมต่างกันนะ พาหะที่พาให้เราไปสู่การได้สู่เป้าหมายหุ้นร้อยเด้งกันนะครับ หนังสือหุ้นร้อยเด้งคืออะไรครับโชคชะตาครับคุมไม่ได้ครับนะฮะ แต่ ของพี่มาร์คนั้น ตัวเองครับ ซึ่งเราสามารถควบคุมได้นะครับ นะครับเราดูความต่างต่อไปนะครับ กระบวนการmindset ล่ะ mindset ของหุ้นร้อยเด้งคือครับเป็นนักพนันฮะเพราะว่า คุณกำลังซื้อหุ้นที่จะเป็น ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งใบครับนะฮะพูดง่ายๆนะเพราะ win rate ต่ำมากนะฮะคุณเป็นนักพนัน นักต่อรองเลยนะครับก็รอให้ได้มี margin of safety ต่างๆนานาครับแล้วก็ทนครับ อึดครับ สู้ความผันผวนของการแกว่งราคานะแล้วก็ เป็นนักฝันนะฮะ จินตนาการอนาคตที่เพลิดเพลินไว้ฮะ มีความหวังไว้ฮะนะฮะ แต่คิดและเทรดอย่างแชมป์คือคุณต้องเป็นนักบริหารธุรกิจนะครับเป็นนักกีฬาครับ มันต้องใช้ กำลังใช้ความสามารถคือรีดเค้นศักยภาพทุกอย่างที่คุณมีครับ นี่เป็นความต่างนะครับ หุ้นร้อยเด้งนะเป็นนักฝันครับนักฝันนะชัดๆแต่ว่า คิดและเทรดแชมป์เป็นนักกีฬาครับ คุณต้องสร้าง กล้ามเนื้อทั้งกล้ามเนื้อของทักษะ กล้ามเนื้อของ mindset คุณต้องแกร่งจริงครับมันเป็นการแกร่งจากภายในนะฮะ และการเติบโต ของนักเทรดในฐานะมนุษย์แล้วครับ หุ้นร้อยเด้งเนี่ย จะว่าไปแล้วมันก็ไม่ก็เห็นนะแต่ว่าผมก็ ให้แล้วกันเป็นเรื่องวินัยแล้วกัน การมีความหวังแล้วกันครับ ความสามารถในการควบคุมตนเองควบคุมอารมณ์อันนี้อาจจะมีก็ได้นะครับแต่ว่า ในส่วนของคิดและเทรดอย่างแชมป์คือ ถ้าคุณพัฒนาตัวเองนะ ในแบบนักกีฬาคือคุณแกร่งทั้งจาก mindset แกร่งทั้งกระบวนการประสบการณ์นะความคู่ควรกับกลางวันเนี่ยนะคุณจะมี ความเป็นมนุษย์ที่เข้าใจชีวิตมากขึ้นครับมีวินัยครับเข้าใจความเสี่ยง บริหารจัดการความเสี่ยงได้ดีครับ มีทักษะการทำซ้ำได้ มีระบบที่มันทำซ้ำได้ครับ มี EQ AQ ครับ นี่คือความต่างที่ชัดเจนฮะ การบริหารพอร์ตนะครับ หุ้นร้อยเด้งนั้นเขาบอกว่าบริหารพอร์ตแบบกระป๋องกาแฟครับ คืออะไรครับ ซื้อทิ้ง ซื้อแล้วลืมครับ <laughs> ซื้อแล้วลืมครับ จึงมีอีเมลของคนถูกหวยมากมายให้เขายกมาให้ดูนะครับ แต่การคิดและเทรดอย่างแชมป์นั้น คุณต้องบริหารจัดการมันครับ คุณต้องเข้าไป active กับมันฮะ หุ้นตัวไหนที่เป็นหุ้นแย่ขายทิ้งครับ แล้วก็ทนรวยหุ้นผู้ชนะ cut your loss short and let profit run แต่ว่าการ let profit run นั้นก็มีเป้าหมายที่เป็นระยะสั้นครับนะฮะคุณต้อง active นะครับเฉยชาไม่ได้นะครับนะฮะคุณซื้อแล้วถือลืมไม่ได้ครับ คุณเจ๊งแน่นอนครับนะฮะ risk reward นะครับ risk reward ก็หุ้นร้อยเด้งนั้น 10,000 ต่อ 1 ครับ 10,000 ต่อ 1 ฮะ แต่คิดและเทรดอย่างแชมป์คือ2ต่อ 1 กับ3ต่อ 1 ครับตัวนี้ฮะสั้นๆ เล็กๆนะฮะระยะเวลาในการถือ 1 ตัวครับ หุ้นร้อยเด้งก็ประมาณสัก 10 ปีขึ้นไปนะครับ โดยเฉลี่ยนะ เมื่อกี้เป็น 16 ปีประมาณนั้น10 ปี 30 ปีแล้วกันนะครับ คือไม่ได้ร้อยเด้งไม่ขายครับ ผมสงสัยว่ามันเป็นความคาดหวังไม่สมจริงหรือเปล่านี้ คือการชี้ย้อนหลังมันง่ายนะครับบอกตรงนะ แต่ว่า การที่คุณซื้อแล้วก็คุณต้องเผชิญกับความผันผวนราคานะ ผมว่าใช้ใจจริงๆนะ ต้องใช้ความอึดแล้วก็ความหวังจริงนะฮะ ส่วนการคิดและเทรดแชมป์นั้นระยะเวลาการถือก็1-4 สัปดาห์ฮะ สั้นๆนะครับ ก็เดือนหนึ่งประมาณนึงเดือนหนึ่งก็ยาวสุดเท่าที่ผมเจอก็บอกว่า1ไตรมาสนะ คิดและเทรดแชมป์เขาโฟกัสที่การ turnover นะครับ หมุนรอบครับ คือบอกว่าพี่มาร์กบอกว่านะ ถ้าคุณถือให้ได้ 75% เนี่ย ปีหนึ่งอาจจะได้แค่1ตัวนะ หมุนรอบได้รอบเดียวนะ แต่ว่าถ้าคุณถือเพียงแค่ 20% นะ อาจจะหมุนรอบได้สัก 3 ครั้งนะซึ่งการหมุนรอบ 3 ครั้งมันก็เท่ากับการถือ 75% ที่ยาวนานนะครับเนี่ยแล้วก็ถ้าคุณกำไร 10% เนี่ยหมุนรอบ 6 ครั้งก็เท่ากับการที่คุณได้กำไร 75% นะแล้วถ้าคุณได้กำไร 5% ล่ะ หมุนรอบ 12 ครั้งก็ 79% ครับ อันนี้สื่อว่าอะไรครับ สื่อว่าความจริงอ่ะยิ่งคุณทนรวยให้นานเท่าไหร่ต้องการ reward โตเท่าไหร่เนี่ย คุณจะเสียโอกาสเรื่องเวลาครับ แต่ถ้าคุณทนรวยสั้นๆนะครับกำไรสัก 20% เนี่ย คุณทบต้นหลายครั้งครับ ซึ่งคุณจะไม่ใช่ได้กำไรแค่ 75% อาจจะโตเป็น 100% ก็ได้ครับนะชัดนะฮะ ยิ่งคุณทนถือกำไร 10% การทบต้นก็ไวขึ้นว่ากำไรมันแป๊บเดียวถึงครับ ทบต้นได้มากกว่านั้นซะไปครับ และมีโอกาสที่จะมากกว่า 75% ด้วยซ้ำไป นี่เป็นวิธีคิดของคิดและเทรดอย่างแชมป์นะฮะ ส่วนจุดอ่อนแล้วก็ข้อเสียกลยุทธ์นะครับ แย่สุดของหุ้นร้อยเด้งกันเลยครับ ถ้ารู้ไม่จริงนะคุณทุ่มซื้อตัวเดียวนะเจ๊ง มีโอกาสเจ๊งสูงมากนะครับ ถ้ารู้ไม่จริงนะครับ มโนมั่วๆนะครับ มโนมั่วๆเจ๊งแน่นอนครับเพราะว่า ความแม่นยำมันต่ำมากจริงนะฮะ แล้วกลางๆล่ะคืออะไรครับ ก็โอกาสได้ร้อยเด้งน้อยมากแต่ว่าก็มีโอกาสได้กำไรสักเด้ง2เด้งก็ได้อยู่นะฮะ ซึ่งมันต่างจากร้อยเด้งกันนะถ้าคุณคาดหวังสูงขนาดนั้นนะครับ แล้ว ผมก็สงสัยว่าความรู้ลึกรู้จริงเนี่ยวัดกันตรงไหนวะ <laughs> คือ ในเมื่อมันมี win rate ค่อนข้างจะต่ำแล้วก็ความรู้จริงคืออะไรเนี่ย มันทำซ้ำได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจจริงนะเลยนะ ของร้อยเด้งนะครับแต่ว่าการปั้นพอร์ตร้อยเด้งแบบพี่มาร์คนั้นแย่สุดคือเหมือนกันครับ ถ้าคุณรู้ไม่จริงนะ ยิ่งขยันเทรด ยิ่ง stop loss ด้วยก็หมดตัวได้ง่ายครับเนี่ย ระดับกลางนะครับก็อยู่รอดแต่ไม่รวยเหมือนกันครับ แต่ ถ้าคุณรู้ลึกรู้จริงครับ performance work นะ ระบบเทรดคุณมี positive expectancy คุณหยุดเทรดเป็น คุณ turnover ได้ดีนะครับ มีโอกาส ปั้นพอร์ตโตแน่นอนฮะ แล้วเหมาะกับใครครับ หุ้นร้อยเด้งเหมาะกับมือใหม่ครับนักล่าฝันนะ คนที่มีความฝันอยากได้ หุ้นที่มันเป็นลอตเตอรี่หนึ่งใบนะครับ แนะนำครับไม่ต้องขยันเยอะครับแค่ซื้อแล้วมีความหวังเนี่ยจบเลยครับ ต่อมาถ้าอีกเล่มหนึ่งคิดและเทรดแชมป์คือ คุณต้องเป็นนักลงมือทำนะครับนักสู้ชีวิตนะครับ active นะครับขยัน ตั้งใจลงทุนตัวเองครับแล้วก็มาเพื่อชนะครับ หรือว่าพลังชีวิตต่างกันนะครับ การลงทุนต่างกันนะ detail หนังสือครับนะก็หุ้นร้อยเด้งก็จะเป็นการ สถิตินะฮะ ประวัติความสำเร็จครับเคล็ดลับและแรงบันดาลใจนะก็ได้นำนะว่าถ้าอยากอ่านหุ้นร้อยเด้งก็ได้ ประโยชน์ อ่านคู่กันนะกับ หาหุ้นเติบใหญ่ให้ไวเหนือเมฆนะครับผมว่าน่าจะช่วยกันได้ส่งเสริมกันได้นะเพราะว่านี่จุดอ่อนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนคิดและเทรดแชมป์นั้นผมว่าให้อ่านครบนะ ทั้งแรงบันดาลใจครับเทคนิคการเทรด การแผนการเทรดแผนความเสี่ยงครับผมว่าเล่มเนี้ย ถ้าคุณอยากปั้นพอร์ตอย่างจริงจังแบบเป็นระบบเป็นมืออาชีพนะ ต้องอ่านครับต้องอ่าน เป็นคัมภีร์ครับผมเป็นคัมภีร์การเทรดเลยครับที่ดีสุดนะครับเท่าที่ผมเคยอ่านมานะฮะ แล้วก็ทิ้งท้ายครับว่าเกมการ เก็งกำไรนั้นเป็นเกมที่น่าหลงใหลสุดในโลกครับแต่มันไม่เหมาะ สำหรับคนโง่นะครับคนเกียจคร้าน คนที่มีความสมดุลทางอารมณ์ต่ำ นักผจญภัยอยากรวยง่ายเร็วๆเพราะว่าพวกเขาจะ ตายอย่างน่าสงสารครับนี่เป็นคำคมของเจสซี่ลิเวอร์มอร์นะครับ ก็เป็นไอเดียเป็นข้อมูลเราไปคิดต่อนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ